มาดูการฉีดยาคุมกำเนิด ทางท่านนี้บอกว่าฉีดยาคุมกำเนิดมา สาม ปีแล้ว ตอนนี้ประจำเดือนไม่มาหยุดฉีดไป หก เดือนแล้ว ทำอย่างไรดีครับ
ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องร้องเพลงคำว่าใจเย็นอย่างเดียว เพราะว่าเป็นธรรมดานะครับ บางทีฉีดยาคุมมานาน และกรณีของคุณเนี่ยฉีดมาตั้งสามปีนะครับ
ครับ
บางทีต้องรอกว่าจะประจำเดือนจะมาเนี่ยบางทีเก้าเดือนบางคนรอเกือบปีนึงนะครับ
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าฤทธิ์ของยาคุมที่มันสะสมในร่างในร่างกายคุณเนี่ยฉีดมาตั้งสามปีเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการที่จะมันมันจะค่อยๆกำจัดออกไปนะครับ
ครับผม
แล้วเมื่อไหร่มันกำจัดหมดนะครับรังไข่ก็จะกลับมาทำงาน แล้วก็มันจะมากระตุ้นนะครับทำให้ผนังมดลูกหนาตัวประจำเดือนก็จะเริ่มกลับมาอีกทีหนึ่ง
อืม ครับผม
มันใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ประจำเดือนไม่ใช่เลือดเสีย บางคนเนี่ยกังวลอยากจะนะครับให้มีประจำเดือนมาเยอะๆให้กลับมาเป็นปกติเนี่ยสำหรับกรณีอย่างคุณเนี่ยฉีดยาคุมมาตั้งสามปีเนี่ยต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ
อืม ครับ ครับผม
อาจจะต้องรอสักประมาณปีหนึ่งนะครับ ประจำเดือนถึงเริ่มจะกลับมา
ครับผม
แต่พวกนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับ บางคนรอไปรอมาปรากฏว่าตั้งครรภ์ขึ้นมาโดยที่ตัวเองไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจก็ไปปรึกษาแพทย์สักนิดหนึ่งนะครับว่า
อืม ครับ
สาเหตุที่ประจำเดือนไม่มาเนี่ยเกิดเป็นเพราะว่าจากฉีดยาคุมฮอร์โมนจากยาคุมหรือเปล่านะครับ
ครับผม อย่างนี้เป็นไปได้ไหมว่าเกิดจากความเครียดของสถานการณ์โควิดตอนนั้น
แม้แต่เครียดยังไงก็ไม่น่าจะถึงกับประจำเดือนหมดนะ
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ร่างกายมันมีระบบในการที่จะดูแลตัวมันเองอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ
ก็ไม่น่าถึงขั้นจะต้องทำให้ประจำเดือนหยุดไปขนาดนี้นะความเครียดจากโควิดนะฮะ
ครับ